นะครับ ยามตรงกลางทง ฮะ <laughs>
คุณน่ะเบิ่งปลาดูเสือต้อหนาน้ำไหลกันบ่
อ่า
สะดุ้งเลย
โอ้หุ่นปลาเข็งครับ
ไหน
เอเล่คุณนะ นับมือจะเป็นเสี้ยนลังไปคู่มือแล้วครับ <laughs> ชีวิตติดคอนเทนต์ บรรยากาศตรงหน้าครับ
โอ้กล้องเบิ่งปากกอติดแล้วกล้อง
อุ้ย
เฮ้ย
เอาคอนเทนต์วิ่งเข้าหาจ้ะเอาพอนี่ก่อน
มันแล้วครับนี่เอ้า เบื่อ ยันมีเกียรติ
น่ากลัว
ยังกินอ่ะ
ยันมีเกียรติผ่านผ่าน
โอ้ยจะได้แล้ว
เฮีย ยังอ่ะ
งูจังวะ
ไป
พูดการโคตรเจ็บเลย กูต้องกัดเรา
อากาศตรงไหนตรงหน้าครับ โอ้ หลายไก่ชิล้วนเลยนี่
ตายแล้วมั้งอ่ะ
<laughs>
มันบ่ดีแล้วมันบ่กินแล้ว
โอ้ เต็มซาแล้วครับ
อุ้ยป่าเลยจ้ะ อุ้ยเขาเริ่มบอกมุกไปให้ยา
ไปแล้ว
เอาเหรอ
มาไปบอกกันหน่อย โอ้น่าเราต้องเที่ยวตัวนี้
พาดมาไกลมือแน่นั่นปู
ไอ้ปู อ่า
ปู
เดี๋ยว
ปู
เดี๋ยวได้มาแล้ว มาเดี๋ยว
ไอ้พ่อเห็นปูไหม
เดี๋ยว
<coughs> มาลุ้นกันเบิ่งครับสิหมานบ่
เห็นปู
เจ็ด อุ้ย
ปู
งู
จะหมานหรือไม่หมาน
อ๋อมันเก่งมันนี่ได้ป่ะ เดี๋ยวน้องเกด
มีมึง
ป้า
มันมาถึงนี่แล้ว
มา
สิหมานหรือบ่หมานครับเบิ่งกันนะ
บ่มาในเต็มเลย
เจ๊มันถึงปากกันนี่ดิ
อายะ
มาตั้งไอ้ฝักเนี่ยเอ้ยไอ้มาตั้งเอ้ย อย่าไปอย่าไปไปหาพ่อกล่อง
อายะ
มันจะได้ไปรอง
โอ้ คุณเกดมันเต็มมันนี่ด้วย
ป่าหน่อยบ่
ผู้สาวหาป่าครับ
ดู
แต่ก็มาปาดไปเปลือกมัน ปาดแบบตัวใหญ่ๆอ่ะ
เป็นไงฟอลโล่บ่
ประมาณโลประมาณโล
อ๋อประมาณโลหนึ่งคนว่า
อีพออีเมีย
อันนี้เราก็ โดน
เตรียมถังพอดี
ว้าว โอ้จัน
โอ้
ว้าว มีมีลูกเลย เกณฑ์มาดู เกณฑ์มา
ปูปลาเออ
โอ้หวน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 แมว
คนทั้งคนมัน
มามา
หวนแดดหวนแดด
ไอ้แล้วอันไอ้นู้นนู้นนู้น มันจะตกเดินไปเก็บ
เบิ่งสาวเกียรติจะไม่เบิ่งครับ
ประกาศตัวใหญ่เลยนี่
มาเด้อทุกคนมาดูนะจ๊ะ
ตกเด้อ
อ่าเอาสมผลงานป้าดโถ
ปลานาเฮาเด้อพี่น้อง
ปลาเข็ง
โอ้มีแต่ปลาตัวนี้อันนี้คือยังไงปลาข้อหน่อย
เข็งหน่อยขอหน่อยครับรอบนี้ปลาคอหน่อยนะมือเสาเลยแต่ปลาหน่อย
ปลาข้อหน่อยแล้วก็มีแม่งอันนี้ด้วยมิ่งมิ่งปีกแข็ง
แม่งงาม
มิ่งปีกแข็ง
แมงกับเต่า
โมแมงจับ
แล้วก็ปู เอาปลาเริ่มลงแล้วครับ ไปรุ่นกันต่อไปนี่